ขออนุญาตแสดงความยินดีตรงนี้ กับประเทศไทย มันมีสไลด์เปรียบเทียบกับประเทศอื่นให้ดูนิดนึง แต่จะอธิบาย นะครับ ที่หนึ่งของโลกนี่คือสิงคโปร์ อันนี้คือศักยภาพในการแข่งขันของประเทศนะครับ ซึ่งในนั้นก็แฝงไปด้วยเรื่องของ ศักยภาพด้านดิจิทัล ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้วยนะครับ จีนเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับที่ 14 นะครับ บวกขึ้นมาเรื่อย ประเทศไทยขึ้นมา 5 อันดับเป็นอันดับที่ 25 จากปีที่แล้วเนี่ยอันดับที่ 30 นี้มันก็มีเรื่องน่าแปลกใจเหมือนกัน เฮ้ย ประเทศไทยอันดับ 25 ประเทศญี่ปุ่นอันดับที่ 38 มันหมายความว่ายังไงครับ มันคือ future readiness ศักยภาพมันหมายความว่า ความพร้อมสู่ ในการแข่งขัน ความพร้อมสู่อนาคต หมายความว่าทุนเนี่ยเขาควรจะมองประเทศที่มีแนวโน้มที่ดีเมื่อเปรียบเทียบกับที่เหลือของโลก นั่นก็หมายถึงโอกาสที่สูงขึ้นของประเทศไทย แต่เราจะรักษาโอกาสนั้นไว้ได้แค่ไหนเท่านั้น อันนี้เป็นสิ่งที่เราก็ต้อง พยายามต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรายังต้อง catch up เรื่องนี้นะ ยังต้องดึงดูดการลงทุน แล้วผมคิดว่าสภาดิจิทัล ก็คงต้องมีบทบาทสำคัญในการช่วยขับเคลื่อน ศักยภาพของประเทศ แล้วก็ดึงดูดการลงทุน นะครับ
ที่มาของในการจัด WORKSHOP นี้เนื่องจากสภาเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกับภาคเอกชนภาครัฐและก็ภาคประชาชนเพื่อสนับสนุนพัฒนาเรื่องของธุรกิจและอุตสาหกรรมดิจิทัลนะคะเพื่อยกระดับเศรษฐกิจและสังคมไทยสู่ระดับสากล โดยตระหนักดีว่าการส่งเสริมนโยบายภาครัฐตลอดจนการพัฒนาทักษะบุคลากรดิจิทัลที่จะเป็นส่วนที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันซึ่งได้มีการดำเนินงานที่ผ่านมาตามภารกิจของสภาดิจิทัลมาโดยตลอด มาอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะในการจัดทำ WORKSHOP ในครั้งนี้เรามีวัตถุประสงค์เพื่อจะรับฟังข้อเสนอแนะและความคิดเห็นนะคะต่อการนำไปสู่การขับเคลื่อนนโยบายด้านดิจิทัลของประเทศไทยนะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่เราจะนำผลสรุปการที่เราทำ WORKSHOP แนวทางในการจัดรวบรวมความคิดเห็นนะคะที่สำหรับการตั้งเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนธุรกิจอุตสาหกรรมดิจิทัลที่เราทำกันมาตั้งแต่วันที่ 14 นะคะถึง 27 พฤษภาคมนะคะแล้วก็ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะคะซึ่งมีผู้เข้าร่วม ในการให้ข้อเห็นใน WORKSHOP เนี่ยที่มาจากสมาชิกผู้ประกอบการ แล้วก็นักลงทุนนักสตาร์ทอัพมากกว่า100คนนะคะ แล้วก็เราจะขอรับฟังความคิดเห็นจากเอกชนและสมาชิกนักลงทุนเพื่อจะนำแนวทางที่เราสรุปข้อเสนอเนี่ยไปทำเป็นแนวทางในขับเคลื่อนอุตสาหกรรมดิจิทัลแล้วก็ขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศไปสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะซึ่งเราจะนำข้อเสนอแนะจากที่ได้รับจากการประชุมในวันนี้ไปนำเสนอท่านนายกรัฐมนตรีและทางภาครัฐต่อไปค่ะซึ่งจากการรับฟังความคิดเห็นในวันนี้ส่วนหนึ่งก็จะกำหนดเป็นพันธกิจนะคะแผนแล้วก็เป้าหมายในการดำเนินงานของคณะกรรมการสภาดิจิทัลชุดที่3ด้วยนะคะ